ธรรมชาติสร้างสรรค์อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นะ หลังจากที่เห็น เพื่อนๆเขาทำคอนเทนต์เก็บเห็ดนะ เลิกงานมื้อนี้ค่ะ มาเก็บเห็ดกันค่ะทุกคน นะอุ้ยอะดูเบิ้งเบิ้งค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เนาะเห็ดดินแดงค่ะทุกคน
นี่เด้พี่ตาคือข้ามไปเนี่ย
อ๋อเบิ้งเบิ้งอุ้ยอุ้ยหนูเหยียบหรือเปล่าพี่
เหยียบ
โอ้ยนี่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 
นี่เด้พี่ตาเต็มหลังพี่ตา
พี่ตาพี่ตาขานี่ค่ะนี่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 
<laughs>
กินได้กินได้ แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดก่อแดง แต่เห็ดนี่นี่พี่ตาพี่ตานี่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 เปิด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 ช้าๆเด้อเอ้ยอู้นี่ค่ะทุกคนค่ะ มันลี่อยู่ในใบไม้เด้ออือ
ไปไปไปเอาอยู่พูนยังไงผมว่า
ทุกคน อ่า
ไม่บอกพี่ล่ะตบให้น่ะ
ฮาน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 าทุกคนค่ะนี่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 เห็นไหมคะนี่
ถ่ายรูปให้หน่อย เอารูปรูป้รูปรูปเอารูปมาถ่ายรูปภาพนิ่ง
โอ โอ
ไปเปลี่ยนเสื้อแขนยาวกันเลย
้
<laughs> ยุงลายมา
ยุงลาย
ไปเปลี่ยนก็หมดแล้ว
โอ้ค่ะพี่
นู่นจิน ดอกกำลังทำงามปุ่น้
โอ ยพุ่นน่ะ
เอาดอกจุ้มๆจะได้อร่อย
นี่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 อุ้ย
เก็บไปหมดแล้วแล้วค่อยไปแยกเอา
อ่ากำลังเกิดกำลังเกิดตัวนี้กำลังเกิดค่ะทุกคนค่ะ
นี่ก้อย
อ่า
เตะอะไรนี่
เฮ้ยเขาบ่ต้องไปต่างประเทศบ่ต้องฮอดเยอรมันอังกฤษเลยได้นี่
เอานี่ เก็บไป
นี่นี่เลยอ่าทุกคน
ไม่ใช่ต้อยเหยียบแล้ว
โอ้ย
นี่อยู่ในดินน่ะต้อยก็เก็บ
ไอ้ต้อยเธอเหยียบเห็ดตายหมดเลย
ไม่รู้อ่ะมันเละหมดเลย
โอ้โห
<laughs>
ใช่หมดเลยค่ะทุกคน
ก็ใส่เสื้อยาวเขาจะสิ
เออ
ยุ่งกัด
ยุงกะกาค่ะทุกคนค่ะอ่านี่ก็แม่นหมดเลยทุกคนค่ะอ๋อคุณน่าคุณน่าโอ้ยอืมถ้าเราก้มนี่คือ โอ้ยทุกคนคุณนะพี่ตากองอยู่นี่ทุกคนอืม
พี่น้อยพอแล้ว
อุ้ยอยากลบมาบ้านมาหาเห็ดเผิ่งเด้เห็ดเผิ่งก็มีเพิ่นว่ะก็บ่พอเห็ดปวกเนี่ยเนาะได้เต็มถุงแล้วค่ะพอแล้วค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศ เป็นที่ทำงานของมามีนะคะ ทุกคนมามีทำงานอยู่นี่จ้ะนะคะเนาะเอาค่ะทุกคนมามีไปรอเก็บเห็ดกับเพื่อนๆก่อนนะทุกคนค่ะเนาะแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนนะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะทุกคนหลังจากอัปเดตราคาข้าวมาหลายมือแล้วนะคะ ทุกคนเนาะนะมื้อนี้มาเก็บเห็ดค่ะนะมามีฝากช่องน้อยๆของมามีด้วยนะคะทุกคนเนาะฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนะอ่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมามีเนาะทุกคนเนาะค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะบ๊ายบายปาดแม่นหมดเลยพี่
มันมีเบิดอะไร
โอ้อืม